ทำอะไรครับพี่จัดสวนเหรอ เออ <laughs> ชายแดนฝั่งจันทร์ยังไม่มีอะไรครับ เขาทะเลาะกันอยู่อีสาน ตรงนี้ไม่ได้ได้ทะเลาะกันนะตรงนี้วัน อาทิตย์ที่แล้วผู้การยังข้ามไปฝั่งนู้นอยู่เลย
เขาก็ไม่มีอะไรหรอกประชาชนก็ก็ผมก็ไปทำงานบ้านแหลมประชาชนเขาก็เหมือนกันปกตินะ
เออแถว เออ ใช่
เขาไม่ได้ประชาชนไม่ได้ทะเลาะกัน
ไม่ได้ทะเลาะเลยปกติเลย
เออ แต่นี่พอพอมาเป็นงี้ปุ๊บประชาชนเดือดร้อนปิดด่านน่ะใช่ป่ะทำจริงกันยังไงอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่
เพราะของต้องออกทุกวัน
ใช่ คนที่ได้รับผลเนี่ยคนอยู่ชายแดนเนี่ยรับผลกระทบหนักเลย
ผล ใช่ ก็ถามว่าผมไปนะไอ้บ้านแหลมผมติดแอร์บ่อยบางทีไอ้มะม่วงแก้วขมิ้นอ่ะ
ครับ
มาทีเป็นสิบล้อที่ดูให้ข้ามจากเขมรอ่ะ
อ่า
แล้วมากับทุกวันอ่ะที่ดู
ใช่
แล้วปิดพรมแดนให้ทำไมนี่ขาขายกันยังไงอ่ะ
ใช่
ตายเลย
โอ้ยคนคนที่ทะเลาะกันไม่ได้ไม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
ไม่ได้เกี่ยวเลยเออ
คนจะจะตายคือชาวบ้านสอง
ประชาชนนะ ชายแดนอะเก็บชายแดนอ่ะ
สองฝั่งเลยทั้งสองฝั่งทั้งไทยทั้ง
ใช่ ทั้งคู่อ่ะ
เขาเลย
ผลประโยชน์หมดเลย
โอ้ยตาย
เออเป็นเรื่อง
เรื่องไม่เป็นเรื่องเอ้ยอยู่ดีๆก็มีประเด็นกันนะ
ใช่
จากอยู่ด้วยกันดีๆมานานนะ
อืม มือที่สามอ่ะตรงนี้
ใช่ครับ
อยู่แกอยู่
นี่หยุดเหรอพี่
ครับ
เออพักผ่อนพักผ่อนโอ้ยงานเยอะเลยเนาะช่วงนี้เนาะ
โอ้เยี่ยม
ไม่มาไม่ค่อยเห็นเลย ขนาดหน้าร้อนได้หน้าฝนยังเยอะหน้าร้อนน่าจะเยอะกว่านี้ไหม
ลูกค้าประจำ
อ๋อ โอเคพี่ขออนุญาตครับสวัสดีครับ
ครับ